วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สอง ที่ข้าพเจ้านางสาว Thipsukhon Srisamai ขอสวดเสียงสาธยายพระสูตร พระปิติ และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดหนึ่ง บทสวดมนต์เทวดา สมันตาจักกวาหิสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ อัคคะโมคคัง สักเขกาเมจรูเปสิริขะระตะ เถจันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจะคาเมตะรุวะนะคะหะเน คหะวัตถุมหิ เคติ ภุมพาจายันตุเทวา ชะระถะระวิสะเมยักขะคันทัพพนาคา ติตันตาสันติเกยังมุนิ วะระวะจะนัง สาธะโวเม สุนันตุ ธัมมัสสะวะนะ กาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา สอง บทสวดมนสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาม บทสวด ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.